โอเค กลุ่มถัดมานะครับ กลุ่มนี้ก็ขอชื่นชมวิดีโอนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหน เดี๋ยวพี่จะอัพให้นะฮะแล้วน้องก็ตามไปดูนะครับ ก็เพื่อนก็ทำวิดีโอได้มี story นะครับ เป็นเรื่องเป็นราวดีนะครับ <laughs> เป็นฉากๆเลยนะครับ ก็โอเค ก็ขอชื่นชมวิดีโอในการนำเสนอนะครับ แล้วก็มีเทคนิคในการตีกรอบที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ น่าจะคล้ายกับกลุ่มก่อนหน้านี้นะกลุ่มก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือตีมุมไปเลยครับว่าเป็นมุมบนซ้าย บนขวาล่างซ้ายล่างขวา แล้วก็มีการตีกรอบเพิ่มเติมถ้าเพื่อนๆสังเกตถ้าน้องๆสังเกตนะครับ ว่ามันจะมีกรอบสีชมพูก็คือการตีให้มันอ๋อมี mark ไปด้วยนะครับ ว่ามันมีแมสไปด้วย ให้รู้ว่ามันมีแมสนะดังนั้น information หรือข้อมูลที่ส่งออกจาก AI เราก็จะมีมากขึ้นเผื่อจะใช้ในการประกอบ การทำงานในอนาคตได้นะครับ โอเค กลุ่มนี้ขอชื่นชมวิดีโอมากเลยนะครับทำได้ดีนะครับน่าเข้าใจง่ายครับโอเค